สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะ เจอกันกับครูริวใน อี พี ที่สามนะครับ ในเรื่องของสถิตินะครับ มาลุยกันต่อครับ เรื่องนี้กระจอกมากเลยนะ ไม่ยากเลยนะครับ มาดูครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราได้เรียนเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar ไปแล้วนะครับ วันนี้มาถึงในหัวข้อที่สองคือมัธยฐาน เรื่องนี้ก็ง่ายมากนะ ง่าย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  ไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วครับ มาดูกันครับ มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานคือค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้น นี่ ค่ากึ่งกลางนะของข้อมูลชุดนั้น หรือค่าที่อยู่ตำแหน่งกลางนะ เขาบอกมาตรงนี้ครับ อยู่ในตำแหน่งกลางของข้อมูล ด้วยเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะ หรือมากจากน้อยก็ได้ แต่ครูจะให้เรียงข้อมูลน้อยไปหามากนะครับ เรียงข้อมูลน้อยไปหามาก แล้วเอาค่าที่อยู่ตรงกลาง ตำแหน่งตรงกลางคือค่ามัธยฐานนะ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นมาดูขั้นตอนครับ วิธีการหาค่ามัธยฐาน ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก ครูไม่เอามากไปหาน้อยนะ ครูขออนุญาตให้ใช้น้อยไปหามาก มันจะได้ดูง่ายนะครับ ให้ใช้น้อยไปหามากนะ เอาใหม่นะ ขั้นตอนที่หนึ่งเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะ เรียงข้อมูลเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าหาตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางนะ พอหาตำแหน่งได้ปุ๊บ ขั้นตอนที่สามบอกว่าค่าที่อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางนั่นแหละเขาเรียกว่ามัธยฐาน ง่ายไหมครับ ยังดูไม่ออกอีก ไปดูตัวอย่างครับ ยังครับ จะพึ่งนะ มาดูข้อมูลอีกนิดนึงเนาะ เขาบอกว่าถ้าจำนวนข้อมูลเป็นจำนวนคี่จำนวนข้อมูลนะ ที่เขาให้มาสมมุติว่าคะแนนสอบนักเรียนห้าคนแบบนี้ แสดงว่ามีนักเรียนอยู่ห้าคนก็เป็นจำนวนคี่นะ มัธยฐานก็จะอยู่กึ่งกลางพอดี แต่ถ้าเมื่อไหร่จำนวนที่เขาให้มาเป็นคู่ เช่นมีนักเรียนในห้องเนี้ยหกคน มีนักเรียนหกคนนะครับ เป็นจำนวนคู่ เขาบอกว่าตำแหน่งมัธยฐานจะอยู่กึ่งกลางระหว่างคู่กลางนะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ข้อมูลคือ สิบเจ็ด สิบห้า ยี่สิบ สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด และ สิบเก้า เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง เขาก็บอกว่าให้เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เราก็ทำการเรียงเลยเนาะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้คือเรียงจากน้อยไปมาก ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าหาตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางยังไงเราก็นับไปเลยครับ อันนี้คือวิธีของครูนะ ตัดซ้ายตัดขวา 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 ก็จะมีตัวนี้แหละครับ อยู่กึ่งกลางก็คือ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบคือมัธยฐานคือ สิบเจ็ด จบ จบแล้วครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากเนาะ อันนี้คือค่ามัธยฐานมีแค่นี้เอง เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากแล้วเอาค่าที่อยู่กลางที่สุดมาตอบ นี่คือมัธยฐานเนาะ แต่ข้อมูลที่เขาให้มาลองมานับดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหม มีเจ็ดจำนวน เป็นจำนวนคี่เห็นไหม ถ้าเป็นจำนวนคี่เมื่อไหร่ มันจะเอาค่าตรงนี้ได้เลย ตามที่เขาบอกไว้เมื่อกี้ เนาะ อันนี้เป็นจำนวนคี่ แต่มาดูข้อนี้ครับ เขาให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เป็นจำนวนคู่ เห็นไหม ตอนนี้เป็นจำนวนคู่ละ จำนวนที่เขาให้มาคือ แปด เห็นไหม แปด เป็นจำนวนคู่ ก็มีอะไรบ้าง มี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สามสิบ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก นะครับ ถ้าใครไม่เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากแล้วตอบเลย เช่น ข้อนี้ นักเรียนลืมสมมุตินะครับ สมมุตินะ เวลาสอบของครูนะ หลายๆคนชอบเผลอแบบนี้ครับ อ๋อ มีข้อมูลมาให้ตัวที่อยู่ตรงกลาง อ่ะ ตัดหัวตัดท้าย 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 ตัวที่อยู่ตรงกลาง เอามาตอบเลย ผิดนะครับ เพราะอะไรถึงผิด เพราะว่าเราไม่ได้เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน เราต้องเรียงก่อนถูกต้องไหม เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากได้แบบนี้เสร็จแล้ว ทำยังไงอีก เผอิญว่าตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางมีสองตัว คือ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก เนาะ ตามที่ตัดไปเมื่อกี้ อ่ะ ตัดใหม่อีกรอบ หัวท้าย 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 เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะเหลือตำแหน่งตรงกลางคือ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นมีสองจำนวนเราจะหายังไงว่ามัธยฐานมันคืออะไร ง่ายๆเลยครับ ให้นักเรียนเอาสองจำนวนนี้แหละมาบวกกันแล้วหารสอง เห็นไหม เอาตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางมันคือตำแหน่งที่สี่กับห้าพอดีเนาะ เอาตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งเนี้ยมาบวกกันแล้วหารสอง มันก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบหก แล้วหารสอง ก็กลายเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสอง หารสอง ก็ได้ ยี่สิบห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า อีกครั้งนะครับ ถ้าข้อมูลเป็นจำนวนคู่ อย่างเช่นตัวอย่างที่สองนี้ พอเราตัดไปตัดมาค่าที่อยู่กึ่งกลางมันจะมีอยู่สองจำนวนนะครับ ให้เอาสองจำนวนนั่นแหละมาบวกกันแล้วหารสอง หารสองมันก็จะได้ค่ามัธยฐานที่เราต้องการเห็นไหม ซึ่งต่างจากจำนวนคี่เมื่อกี้ไหมครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตย้อนไปแป๊บหนึ่งนะไหมถ้าเป็นจำนวนคี่เราไม่ต้องเอาอะไรเลย เพราะมันจะมีแค่ตัวเดียว เราก็ตอบตัวนั้นเลย แต่ถ้าตัวเมื่อไหร่ถ้าจำนวนเป็นจำนวนคู่ เราต้องเอามาบวกกันแล้วหารสองก่อนนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปจบมัธยฐานมาเรื่องของฐานนิยมเรื่องสุดท้ายของเรื่องสถิติละนะครับ เรื่องนี้ก็จะง่ายกว่าเรื่องมัธยฐานอีกนะครับ เรื่องฐานนิยมนะคืออะไร คือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดในข้อมูลชุดหนึ่ง ความถี่คืออะไรก็คือมันซ้ำกันมากแค่ไหน เอาจำนวนที่ซ้ำกันมากที่สุดมาตอบนะแค่นี้เองคือฐานนิยม เช่น พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม แบบนี้นะครับ ให้เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเหมือนกัน มันจะได้ดูง่ายนะครับ พอเรียงเสร็จมันก็จะได้จำนวนนี้ออกมาเห็นไหม ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม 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 ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด อ่ะ มันต้องยี่สิบเจ็ดมาก่อนเนาะ ช่างมันครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าฐานนิยมคือจำนวนที่มีความถี่สูงสุด หรืออย่างที่ครูบอกคือตัวเลขที่มันซ้ำกันมากที่สุดเห็นไหม ในข้อนี้คืออะไรครับ ยี่สิบสาม มีอยู่ตั้งสามจำนวน ยี่สิบสอง มันมีแค่สองจำนวนเห็นไหม ยี่สิบห้า ก็มีสองจำนวน เพราะฉะนั้นจำนวนที่มันมีซ้ำกันมากที่สุดคือ ยี่สิบสาม ตอบเลยครับ มัธยฐานคือ เอ้ย ไม่ใช่มัธยฐาน ฐานนิยมก็คือ ยี่สิบสาม ได้เลยนะครับ จบแล้วนะ หรือตัวอย่างที่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากได้แบบนี้ นักเรียนก็ต้องไปเรียงเองนะครับ ถ้าเป็นแบบฝึกนะ ครูเรียงมาให้แล้วนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว การหาฐานนิยมคือค่าที่ซ้ำกันมากที่สุด นักเรียนลองมองด้วยตาเปล่าครับ ตัวเลขไหนที่ซ้ำกันมากที่สุด ให้เวลาหนึ่งวิ หมดเวลาครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีความซ้ำกันมากที่สุดก็คือ สิบแปด ครับ ซ้ำกันสองตัว ตัวเลขอื่นไม่ซ้ำเลย เพราะฉะนั้นตอบเลยครับ ฐานนิยมคือ สิบแปด จบ จบแล้ว นี่คือฐานนิยม นะ หรือเห็นไหม ฐานนิยมนะครับของข้อมูลชุดหนึ่งสามารถมีได้ไม่เกินสองค่า นะครับ มีได้แค่หนึ่งค่าหรือสองค่าเท่านั้น แต่ถ้ามากกว่าสองค่าเมื่อไหร่ เขาถือว่าไม่ใช่ฐานนิยมเลย ไม่มีเลย เช่น ตัวอย่างนะครับ เห็นไหม ครูเรียงข้อมูลมาให้แล้ว สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า เห็นไหม แต่เรามาดูครับ ตัวเลข สิบสอง สิบสอง ก็มีสองจำนวน สิบสาม สิบสาม ก็มีสองจำนวน สิบแปด สิบแปด ก็มีสองจำนวน มันซ้ำกันแล้วเท่ากันอยู่ตั้งสามจำนวน เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันเกินสอง ซ้ำกันมากที่สุดเกินสอง ตอบได้เลยว่าไม่มีฐานนิยม เนาะ แต่ถ้าตัดสิบแปดตัวนี้ไปนะ ถ้าสมมติตัดสิบแปดตัวนี้ไป มันก็จะมีสิบสองกับสิบสามถูกต้องไหมครับ ที่ซ้ำกัน จะตอบได้อยู่นะ คือตอบสิบสอง และสิบสาม เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีสิบแปดตัวนี้โผล่ออกมา กลายเป็นสามจำนวนที่ซ้ำกันมากที่สุด จะตอบเลยว่าไม่มีฐานนิยม นะ อ่ะ ทบทวนอีกครั้งครับ มัธยฐานคือการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากแล้วเอาค่าที่อยู่กึ่งกลาง บังเอิญถ้ามีค่าที่มันมีกึ่งกลางมีสองจำนวนเอามาบวกกันแล้วหารสองซะ จบ ส่วนฐานนิยมคือเอาจำนวนที่มีความถี่สูงสุดหรือตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดมาตอบ แต่ต้องซ้ำกันไม่เกินสามจำนวน เนาะ หรือสามค่านะครับ เพราะฉะนั้นแบบฝึกท้ายคลิป อี พี ที่สาม จงหามัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะครับ ให้หาอยู่สองค่านะ โดยใช้ข้อมูลชุดเดียวกันนี่แหละ หาทั้งมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยม โอเคนะครับ ก็ทำลงในท้าย คลิปแบบฝึกท้ายคลิปลงในเอกสารที่ครูแจกไปนะครับ ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูเหมือนเดิมนะครับ ก็เจอกันอีกทีใน เรื่องต่อไปเลย เพราะนี่เป็นคลิปสุดท้ายของบทสถิติแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวสอบเก็บคะแนนเนาะ เก็บคะแนนย่อย นะครับ ก็เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ